ค่ะวันนี้ก็มาเข้าครัวกันนะคะ เมนูที่ทำวันนี้ก็เป็นไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าเป็นเอากุ้งกับหมูสับมาผสมกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวรสดีนะคะ นิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วก็มาห่อกันนะคะ การห่อเราจะใช้ผักกาดขาวนะคะ ในการห่อผักกาดขาวเนี่ยต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ เนื่องจากว่าจะได้ ไม่กรอบนะคะทำให้ห่อง่ายขึ้น มาดูวิธีการห่อกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ เชิญค่ะ
อย่างแรกนี่แค่เอาผักกาดขึ้นมา
พูดดีๆ อย่าพูดให้มัน
แล้วก็ตัก หมูกับกุ้งที่สับแล้ววางเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็ ห่อมันด้วยผักกาดแล้วก็ ห่อให้เสร็จ แล้วเราก็ใส่หม้อนึ่งนะคะ
ห่อให้มันแน่นๆ
ทำไปต่อไปเรื่อยๆจนผักกาดหมดหรือหมูกับกุ้งหมดนะคะ
วิธีการห่อนะคะก็คือห่อให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งอะค่ะ จะได้ไม่แตกตัว โอเค แล้วเดี๋ยวมาดู
กล่องมันเผา
อันนี้คือขั้นตอนของการนึ่งนะคะ ก็คือใกล้สุกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราสามารถนะคะใช้จิ้มกับซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้มาแทนก็ได้นะคะ